สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือ Sickle Tarot คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง เจ็ด วันกันนะคะ ประจำปักหลังของเดือนมิถุนายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันศุกร์กันแล้วค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้คือตั้งแต่วันที่ สิบหก มิถุนาถึง สามสิบ มิถุนาชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะเป็นอย่างไรนะคะจะเอ่อแล้วก็ ตัวเลขนำโชคคือเลขอะไร ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียดช่องทางการติดต่อ เข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัชหรือใครสนใจอยากที่จะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพเอาไว้หารายได้เสริมมาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลออนไลน์อยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่เข้า Google พิมพ์สยามดวงอะคาเดมี่ค้นหามาดามณัชคนอ่านดวง ค่าเรียนถูกมากค่ะ สามารถเรียนได้ตลอดชีพเลยนะคะ เอาละค่ะเรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ จะเป็นอย่างไรในช่วงปักหลังนี้ ขออนุญาตผู้ที่เกิดวันศุกร์ทุกท่าน ขอเป็นตัวแทนจับโดมิโนแทนคุณ เราจะ มาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันศุกร์ การงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภจะเป็นอย่างไร เราจะมีตัวเลขนำโชคให้ทั้งหมดห้าหมายเลข ชิ้นที่หนึ่ง หกสอง แปดสอง สี่หก สี่เจ็ด เจ็ดเก้า มาดูตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ มาดามจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนนะคะ ต้องไปจับคู่เอาเอง เก้า สี่ สี่ เก้า เจ็ด นะคะ เก้า สี่ สี่ เก้า เจ็ด สำหรับตัวเลขนำโชคของผู้ที่เกิดวันศุกร์ โอ้เลขง่ายดี มีแค่สามตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็ไปจับคู่กันเอาเองนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ วันนี้ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าในช่วงปักหลังของเดือนมิถุนายนนี้ผู้ที่เกิดวันศุกร์การงานจะเป็นอย่างไรนะคะ การงานถือว่ามีคนคอยให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการช่วยเหลือสนับสนุนแบบลับๆด้วยช่วยเหลือด้วยความเสน่หา หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่าหัวหน้าคุณเจ้านายคุณหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมีการแอบชอบแอบปิ๊งคุณอยู่ก็ได้นะคะ จึงมีการส่งช่วยเหลือผลักดันคุณอยู่แต่เป็นการช่วยเหลือแบบว่าแค่เพียงชั่วครั้งชั่วคราวนะ ไม่ได้ช่วยตลอดไป อาจจะนึกถึงเราได้ทีนึง นึกถึงเรา นึกถึงเราขึ้นมาได้ทีนึงก็ช่วยเหลือเราทีนึง ไม่ได้เป็นการช่วยเหลือกันแบบว่า เอ่อ สม่ำเสมอแบบนี้นะคะ หรือว่าบางทีที่เขามองเห็นว่าเรากำลังเดือดร้อนจริงๆ เขาถึงจะช่วย เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งหนึ่งที่ผู้ที่เกิดวันศุกร์ควรที่จะทำก็คือการที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวน่ารักเข้าไว้นะคะ งานของคุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็จะก้าวหน้าลุล่วงไปได้ด้วยดี จากการที่เรียกว่า <coughs> มีคน คือเขาเรียกพูดง่ายๆว่าคุณเป็นคนที่มีนิสัยน่ารักอะเข้ากับคนได้ง่าย ดังนั้นน่ะพอการเข้ากับคนได้ง่ายเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนเนี่ยมันไม่จำเป็นว่าจะต้องมีแค่เพียงคนคนเดียวมาช่วยนะ ในที่นี้มันไม่ใช่หมายถึงว่าคนที่จะต้องมาแอบชอบแอบปิ๊งเราดวงของคุณเนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่าเข้าได้กับทุกเพศทุกวัย ดังนั้นคนที่จะชอบเราจะสนใจเราในลักษณะไหนก็แล้วแต่เขาก็จะช่วยเราทั้งนั้น แต่เพียงแต่ว่าเขาอาจจะช่วยเราไม่สม่ำเสมอ หรือไม่ได้ช่วยเรามากมาย เพียงแต่นึกขึ้นได้หรืออะไรที่เล็กๆน้อยๆอ่ะพูดง่ายๆช่วยแบบเล็กๆน้อยๆแต่ก็ช่วยส่งเสริมช่วยผลักดันคอยดูเราเขาเรียกว่าคอยดูเราอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆแบบนี้มากกว่านะคะไม่ไม่เปิดเผยตัวไม่แสดงอะไรชัดเจนให้คนรู้มากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามที่ที่เขารู้สึกรักคุณเมตตาคุณนะคะเขาก็ไม่กล้าช่วยเหลือคุณแบบเปิดเผยนะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองอะถ้าเกิดว่าไปเปิดเผยปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณจะมีศัตรู แล้วศัตรูของคุณเนี่ยก็จะเป็นคนที่เป็นเพศเดียวกันนะคะ ดวงของผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยการงานของคุณเนี่ยอาจจะถูกขัดแข้งขัดขาได้จากคนที่เป็นเพศเดียวกัน อาจจะมีการนินนินทาให้ร้ายป้ายสีเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นนะอย่าทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทาง หรืออย่าทำอะไรที่มันแบบว่ามีลับลมคมในทำให้เขามีความรู้สึกว่าคนนี้มีความลับหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่ดีหรือเปล่า หรือถ้าเกิดเขาไปสืบรู้เนี่ย คนที่จะเสียก็คือตัวเราเองที่เขาอาจจะเอามาโจมตีพูดเติมสีใส่ไข่เยอะเกินความเป็นจริงได้นะคะ ทีนี้มาดูการเงิน <coughs> การเงินของผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงปักหลังเนี้ยมีเกณฑ์ที่เรียกว่ามีรายได้เข้ามามั่นคงมากกว่าเดิมนะ อาจจะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำเข้ามา จากการที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จากคน ได้จากลูกค้าเดิมๆที่เขาเชื่อมั่นในตัวเรานะคะ หรืออาจจะเป็นการที่เรียกว่า งานที่คุณทำหรือสิ่งที่คุณทำเนี่ยเป็นอะไรที่มีคนเชื่อถือ หรืออาจจะมีรายได้มาจากการที่ดวงการพนันมันขึ้นสำหรับบางคนนะ ไม่ได้หมายถึงทุกคนนะสำหรับบางคนนะวันศุกร์เพราะมาดามเองก็วันศุกร์แต่มาดามไม่เล่นการพนันบอกก่อนเลย เพราะฉะนั้นดวงการพนันจะขึ้นยังไงก็แล้วแต่มาดามไม่ได้เล่นการพนันมาดามก็ไม่สนใจ แต่สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์บางคนเนี่ยบอกได้เลยว่าดวงการพนันมันขึ้นบางทีอาจจะได้มาจากลาภลอยตรงอื่นก็ได้ หรืออาจจะได้มาจากการงานที่เราทำแล้วคนสนใจคน เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลูกค้าเก่าๆเดิมๆติดใจเราแบบเนี้ยนะคะ แต่อีกอย่างหนึ่งก็พี่ก็คือรายได้ที่อาจจะมาจากโกอินเตอร์เลยก็ได้นะ อย่างเช่นว่าคุณอาจจะทำงานอะไรที่ติดต่อกับชาวต่างชาติ แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้รายได้มาจาก ต่างประเทศได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันมีมีโอกาสที่จะมีรายได้เป็นกอบเป็นกำแต่ก็ต้องระวังเรื่องค่าใช้จ่าย ระวังการใจดีเกินไปนะคะ ผู้ที่เกิดวันศุกร์เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรปากร้ายใจดีนะคะทำท่าทางฟึดฟัดฟึดฮัดไปอย่างนั้นเอง แต่เวลานั้นนะขี้สงสารขี้ใจอ่อน อดไม่ได้คนมาขอความช่วยเหลือแล้วยิ่งถ้าใครนะมาน้ำหูน้ำตาเลี่ยราดหน่อยปุ๊บเนี่ยไอ้จากการที่แข็งแข็งของคุณเนี่ยคนเขาจะอึ้งไปเลยว่าอุ๊ยดูท่าทางเหมือนจะร้ายจะตายดูเหมือนแข็งจะตายไปกลับกลายเป็นว่าควักให้เขาไปได้ง่ายๆและบอกได้เลยนะว่าคุณให้ไปแล้วคุณไม่ได้คืนนะ เพราะว่าดวงของคุณเนี่ย ช่วยเหลือใครหนี้มันจะสูญเปล่า ดังนั้นนะถ้าคุณคิดจะช่วยเหลือเนี่ยก็ช่วยเหลือวงวานที่มันเป็นญาติพี่น้องของตัวเราเองมันยังเจ็บใจน้อยหน่อย แต่ถ้าเราไปช่วยเหลือคนข้างนอกเนี่ยมองไม่เห็นความดีของเรา ไม่ใช่หมายถึงพี่น้องจะมองเห็นความดีของเรานะ แต่ยังไงมันก็คือคำว่าพี่น้องเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปช่วยคนอื่นเนี่ย บางทีมองไม่เห็นความดีของเรามีอาจนินทาเราอีกด้วยซ้ำไป ดังนั้นนะบอกได้เลยว่าถ้าช่วยเหลือใครไปแล้วต้องทำใจกับการที่ไม่ได้คืนด้วยนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องความรักกันบ้าง ความรักสำหรับผู้ผู้ที่เป็นโสดอยู่ <coughs> ในช่วงปักหลังนี้ มีเกยมีเกณฑ์ของการเจอคนถูกอกถูกใจนะคะ เป็นเป็นช่วงของการที่เรียกว่าเจอคนเจ้าเสน่ห์พูดเก่ง มีวาทศิลป์ในด้านการพูด พูดแล้วทำให้คนรู้สึกว่าอุ๊ยมันน่า น่าฟังอะแล้วไม่ใช่น่าฟังแต่เรานะ คนอื่นเขาฟังเขาก็ชอบไปด้วย เพราะฉะนั้นคุณจึงเจอคนมีเสน่ห์แล้วเป็นคนที่พูดเก่ง หวานล้อมเก่ง หรืออาจจะเป็นคนที่พูดจาน่าฟัง ฟังได้ทั้งวี่ทั้งวันฟังได้ไม่เบื่อประมาณอย่างเงี้ยนะ แต่ถามว่าเขาจะสนใจใครเขาจะสนใจคุณมากกว่า เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาไหม เมื่อคบกันไปสักพักหนึ่งหรือพูดคุยกันไปสักพักหนึ่งจะมีความรู้สึกว่า เอ้ย ชีวิตมันมีการสอดคล้องกันคล้ายๆกันคุยกันได้เข้าใจมากกว่า ก็มีโอกาสที่พัฒนาความสัมพันธ์ได้อย่างรวดเร็วด้วย แต่สิ่งที่สิ่งหนึ่งที่เป็นก็คือว่าเขาอาจที่จะเข้ามาบงการชีวิตเราสักนิดนึง เขาอาจจะมองเห็นว่าคุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายมากเกินไป เซนซิทีฟเกินไป เชื่อเชื่อคนง่ายเกินไป เขาอาจที่จะเข้ามาคอยปกป้องคุณ คอยดูแลคุณ แต่บางทีคำพูดคำจาเขาอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกนะ เขาอาจจะพูดจาตรงแข็งแรงไปสักนิดนึง เล่นเอาเรียกว่าเวลาพูดทีคุณน้ำหูน้ำตาเล็ดเลยก็ว่าได้นะคะ ทีนี้มาดูถึงว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในช่วงนี้ ในช่วงนี้ก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นช่วงของการที่ยังรักกันดีอยู่ แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่บางทีคุยกันคุยกันตอนแรกก็คุยกันดีๆหรอก แต่มันก็เหมือนกับแบบว่าคนเราเนี่ยอยู่กินด้วยกันมาสักพักหนึ่งมาสักระยะหนึ่งหรืออยู่ด้วยอยู่ด้วยกันมาพักใหญ่ๆนานแล้วก็ตาม อาจจะมีลูกมีเต้าด้วยกันแล้วเนี่ยความเคยชินความคุ้นเคยเนี่ยมันไม่ใช่เหมือนกับเป็นช่วงของการที่ช่วงโปรโมชั่นเป็นแฟนกันใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีละมันไม่เหลือละมันอยู่ด้วยกันเหมือนการเป็นพี่น้องกันเหมือนเป็นคนสนิทคนนึงรู้ใจกันไปหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นการเอาอกเอาใจกันมันก็ลดลงแต่ถามว่า เอ่อรักกันไหมยังรักกันดีอยู่นะเพียงแต่คำพูดต้องระวังสักนิดนึงหรือบางทีอาจจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่า ตัวคุณเองก็ขี้น้อยขี้น้อยขี้น้อยใจนะคะตัวคู่ครองของคุณก็อาจจะเป็นคนที่พูดแรงใส่อารมณ์หรือพูดวางอำนาจกับคุณมากเกินไปทำให้คุณหยุมหยิมคิดเล็กคิดน้อยคิดเอาไปซะใหญ่โตคิดบานปลายหรือว่าคิดเวอร์เกินไปส่วนคู่ครองของคุณก็เรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องนิดๆหน่อยๆเอามานั่งบ่นนั่งนั่งพูดจนทำให้กลายเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นแต่ถามว่าเลิกลากันไหมไม่เลิกลาหรอกนะคะแต่มันก็อาจจะเป็นทำให้พูดไปพูดมาสาวกันจนบานปลายในที่สุดนะมาดามมองว่า นิ่งไปซะจะดีกว่า คืออีกฝ่ายหนึ่งใครอยากพูดก็พูดไปเรานิ่งอย่างเดียวถ้าเรานิ่งเนี่ยนะจริงๆแล้วมันสยบได้ทุกเรื่องเลยนะคะเชื่อมาดามแล้วมันก็จะไม่มีเรื่องที่ทำให้เราอะต้องมาร้อนอกร้อนใจด้วยนะคะทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้างสุขภาพสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องเอ่อระบบสมองระบบประสาทนะคะผู้ที่เกิดวันศุกร์เองมีเกณฑ์ของการที่เรียกว่านอนหลับพักผ่อนไม่ค่อยเต็มที่หรือบางทีกลางคืนนอนไม่ค่อยหลับถ้ายิ่งใครที่อายุห้าสิบอัพไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นช่วงของการที่เรียกว่าวัยทองฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงแล้วมันจะเป็นเยอะมากเลยของคนที่วัยทองแล้วนอนไม่หลับ พอนอนไม่หลับมันจะส่งผลให้ระบบประสาทระบบระบบสมองของคุณเนี่ยผิดเพี้ยนผิดปกติเกิดขึ้นได้ มันจะทำให้คุณเอ่อ มีผลในอนาคตอันไกลนะคะ อาจจะส่งผลทำให้เราเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตพาร์กินสันหรืออัลไซเมอร์เกิดขึ้นได้ด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องช่องปากนะคะ อาจจะมีกลิ่นปาก อาจจะ ร้อนในคอเจ็บ ต่อมทอนซิลอักเสบ หรือว่ามีการไอเกิดขึ้นได้ หรือบางทีก็อาจจะมีฟันผุนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องฟันด้วย จะมีฟันผุเกิดขึ้นฟันผุง่าย ปวดฟันอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เองอยากรู้ว่าโชคลาภจะมีไหม โชคลาภของคุณเนี่ยเป็นโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานที่จะได้มาแบบฟุกๆได้มาแบบ เหมือนก็ได้ลาภลอยลาภลอยเรื่องงานมากกว่าเรื่องที่จะไปเสี่ยงโชค คุณจะได้งานบางทีอาจจะได้จากชาวต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานจากชาวต่างชาติจากได้แบบไม่คาดคิด ได้แบบฟุกๆ เข้ามาแบบกระทันหันแบบจู่โจม แล้วก็เป็นการที่เรียกว่า เขาเรียกว่าเก็บกินได้ระยะยาว ดังนั้นเนี่ย สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์เอง ถ้าใครบางคนมองว่าอ้าวแล้วไม่มีเรื่องลาภลอยเลยเหรอขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเก่าของแต่ละคน เอาเป็นว่าอย่างที่มาดามพูดไปในตอนแรกว่ามาดามเคยพูดว่ามาดามไม่ชอบเล่นการพนัน ไม่เล่นเลยจริงๆนะการพนัน แล้วเอ่อสมัยก่อนนู้นต้องพูดง่ายๆเลยว่ามาดามไม่เล่นแม้แต่แม้กระทั่งลอตเตอรี่สักใบก็ไม่ซื้อ จนกระทั่งดวงเรามันจะมีโชคอ่ะ ป้าคนที่ขายลอตเตอรี่คนหนึ่งนะเขามาช่วยสอนเราทำขนม จนเราทำเป็นแล้วมันเหมือนเป็นบุญคุณอ่ะพอเวลาเราเดินผ่านเขาวันหวยออกแล้วเขาบังคับให้เราช่วยซื้อลอตเตอรี่เขาเราก็จะบอกเขาว่าป้าหนูไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นการพนันไม่เคยเล่นหวยเลยนะหนูช่วยซื้อแค่ใบเดียวคิดดูนะสมัยก่อนเนี้ยใบหนึ่งแค่สี่สิบบาทเองมาดามยังไม่อยากจะควักเงินเสียเสียเงินซื้อเลยมาดามซื้ออย่างจำใจแล้วก็รับจากเขามาไม่ได้มองด้วยว่าเลขอะไรเราก็บอกว่าแล้วแต่ป้าจะดึงมาเลยหนูช่วยซื้อแต่หนูไม่ชอบเล่น แต่ก็เหมือนเหมือนกับหางตาเราตวัดไปมองแวบหนึ่งอะนะว่าข้างยังจำได้เลยว่ามันมันนานแล้วตั้งแต่สมัยลอตเตอรี่ ใบละสี่สิบบาทอะเพราะมันเป็นครั้งแรกของการถูกลอตเตอรี่นะจำได้ว่าข้างข้างท้ายมันลงท้ายด้วยหนึ่งสี่ก็ไปเล่าให้แม่ฟังว่าเนี่ยโดนป้าคนนี้บังคับให้ซื้อลอตเตอรี่แต่ ไม่รู้ว่ามันเลขอะไรมั่งจำได้ว่าข้างท้ายลงท้ายด้วยหนึ่งสี่แล้วก็วางทิ้งไว้ไหนก็ไม่รู้ไม่ได้สนใจจนหวยออกตอนตอนเย็นแล้ว เหมือนกับเรานอนกลางวันตื่นลงมานะแม่ก็ถามว่า หนึ่งสี่นะมันอะไรเลขอะไรเอามาดูซิเผื่อจะถูกสามตัวเพราะว่าสามตัวมันออกสี่หนึ่งสี่โอ้ยมาดามก็ไปหาอยู่นั่นแหละมากว่าจะเจอเอาตอนสามสี่ทุ่มได้อะว่าไม่รู้ไปยัดไว้ไหนก็มันถูกสี่หนึ่งสี่ได้ถูกเลขท้ายสามตัวจริงๆด้วยหน้าคนเรามันจะมีโชคมีวาสนาเนี่ยบางทีมันมาแบบว่าเราไม่ได้ตั้งใจอ่ะเหมือนถูกบังคับซื้อเพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์อ่ะคนที่จะมีโชคมีลาภเนี่ยคุณจะได้มาแบบฟุกๆได้มาแบบไม่คาดฝันบางทีอาจจะเป็นเรื่องงานหรือบางทีอาจจะเป็นลาภลอยก็มีเกิดขึ้นได้แต่ลาภลอยมีไม่เยอะ แต่เรื่องงานของคุณเนี่ยจะได้มีการมีคนสนับสนุนเข้ามาอยู่เยอะนะ คือว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ต้องเหนื่อยนะ ต้องออกแรงนะ มันถึงจะได้ได้ลาภลอยจากตรงนี้ได้เงินจากตรงนี้มากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันศุกร์นะ ควรที่จะสวดมนต์นั่งสมาธินะคะเอ่อแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์แล้วก็ถวายผลบุญให้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพทุกๆองค์ที่ปกปักรักษาตัวคุณ แล้วก็แบ่งผลบุญให้กับผู้มีพระคุณนะคะ แล้วก็คนที่คนในครอบครัวที่มีชีวิตอยู่ แล้วค่อยอุทิศให้กับญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้ว เจ้ากรรมนายเวรของคุณตั้งแต่อดีตชาติจนถึงชาติปัจจุบัน เจ้าที่เจ้าทางที่คุณพักอาศัยอยู่แล้วก็เจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานของคุณนะคะ จะส่งผลทำให้งานของคุณยิ่งราบรื่นเข้าไปใหญ่ ใครที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราเขาก็จะได้แพ้ภัยตัวคุณตัวเขาเองไปนะคะ ในที่นี้มาดามมองว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เองนะคะ คุณควรที่จะทำบุญเกี่ยวกับเรื่องน้ำเรื่องนมนะคะ เรื่องน้ำเรื่องนมหรือทำบุญน้ำตาล หรือไปเติมเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ซื้อน้ำถวายวัดหรือไปหยอดตู้บริจาคที่เกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟด้วยก็ยิ่งดีนะคะ <coughs> ทำบุญเกี่ยวกับเอ่อ ผู้ติดเชื้อ ผู้ติดเชื้อในที่นี้ก็ เอ่ออะไรวัดพระบาทน้ำพุนะคะ โอนเงินไปก็ได้ทำบุญร่วมกับวัดพระบาทน้ำพุหรือไม่เดี๋ยวนี้ตามห้างต่างๆเนี่ยเขาจะมีนะตู้รับบริจาคของวัดพระบาทน้ำพุทำแล้วก็อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ มันก็จะส่งผลทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยดีขึ้นราบรื่นมากยิ่งขึ้น อะไรที่เป็นอุปสรรคมันก็จะได้ปัดเป่าให้บางเบาบางลงไป หรือบางทีก็อาจที่จะต้องไปปล่อยปลานะคะ ปล่อยปลาปล่อยปลาไหลให้ชีวิตเรามีอิสระภาพมากยิ่งขึ้น เอ่อไม่มีอุปสรรคใดๆนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์แล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ